จ็ดสีนะ
อ่ายิ้มหน่อยนะครับ เดี๋ยวถ่ายรูปลงช่องเจ็ด
ช่องเจ็ด ชูเกียงด้วยชูเกียงใหญ่แกเกียงใหม่
อันนี้อยู่ในขั้นตอนของการ ลงฟองนะครับ ลงฟองปั่นหน้าปูนรอบสุดท้ายก่อนเอาไม้กวาดกวาดเศษ ทรายเม็ดทรายออกนะครับ นี้เป็นวันนี้มันฉาบด้านนอกนะครับ ด้านนอก ใช้ช่างฉาบสี่คน นะครับเวลาเราฉาบปั่นหน้าปูนเสร็จนะครับ รอบสุดท้ายก็จะลงฟอง นะครับ
มันนั่นเอง
เอาปูนหมาดๆลงฟอง
เอาไว้
เพื่อให้ผิวหน้าเรียบแบบนี้นะครับ ผิวหน้าเรียบแล้วก็ถ้ามีเม็ดทรายโผล่มาก็ไม่กวาดกวาดทีนึง
อ๋อไม่ใช่ทำไงมันดีๆหน่อยดิ
นะครับ อันนี้เป็นรอบนอกของบ้านหลังนี้นะครับ
โอ้โห อ่า
ยาวหน้ากว้าง สิบสี่ เมตรนะครับ สิบสี่เมตร
ครับ
ฉาบคนเดียวเสร็จ ความสูงก็ประมาณ สามเมตรห้าสิบ นะครับ
แล้วยิ้มไหมพี่น้อยแค่กินเนี่ยฉันยิ้มเต็มเป้าเลยนะกิน
ยิ้มคือกัน
นี่สูงเตียงไม้ดำใหญ่
อันนี้ตั้งนั่งร้าน หนึ่งชั้นนะครับ หนึ่งชั้นแล้วก็วางไม้นะครับ
ฟังแก่ได้ไงดู
ความสูงก็ยืนก็พอดี
พอดีไอ้นี่ตกพอดี
ไม่สูงมากจนเกินไป
ไลฟ์สดด้วยนี่อาจารย์ไลฟ์สดนะ
นะครับ
อาจารย์ไล่สดไปให้ตาเพียดู
กินเองชงเอง
เออตาตาเพียนะตาเพียเปิด YouTube ไปเป็นดอก นี่รอบบ่ายก็จะมาด้านนี้นะครับขยับนั่งร้านนะครับ ลักษณะการฉาบปูนนะครับ ฉาบปูนก็เป็นปูน เสือนะครับ ปูนเสือสำหรับฉาบอิฐมวลเบา เป็นตัวนี้นะครับ เสือมอมป้า ใช้เครื่องผสมปูนฉาบนะครับ เป็นเครื่องนี้ การฉาบถ้าปล่อยไว้ สองสาม วันก็ผิวก็จะออกขาวนะครับ เพราะความชื้นไล่ออกไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะขาว เนียนนะครับ อันนี้ก็ใช้เวลาฉาบประมาณ สี่ห้า วันก็ภายในก็เสร็จแล้ว ฉาบไปห้องนะครับ ด้านนอกก็เหลือจะเพียงเสาอีกสามต้นนะครับ
แล้วลงมาพี่แล้วแล้ว
รอร้านนี้มานาน
อืม
นะครับถังน้ำให้ผมด้วยครับ
นี่ก็เป็นลักษณะการฉาบ
มือมาว่าง
ภายนอกนะครับฉาบภายนอกก็จะจบภายในด้านละวันด้านละวัน
เอิ้นลูกเจ้าบ่ เอิ้นลูกเจ้าบ่
นะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้งานฉาบ โอเคครับ สวัสดีครับ
ยายเห็นละ
ไปไปประธานไปประธาน
ว่าแต่เอิ้นลูก